สองสเปค อี วี รุ่นใหม่จาก BYD สนไหมถ้าขายไทย วิ่งไกล ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ไฟฟ้าอเนกประสงค์ ตัวถังใกล้เคียงกับ BYD Atto สาม หากเราพูดถึงค่ายรถยนต์ BYD นั้น เชื่อว่าตอนนี้แทบทุกคนจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้ว ในฐานะค่ายรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับการตอบรับอย่างดีในประเทศไทย ด้วยการทำตลาด อี วี ที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะของรถที่ได้ โดยเฉพาะ BYD Atto สาม ที่เป็นทัพหน้าที่เข้ามาเปิดฉากทำตลาดในประเทศไทยเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า กับราคาที่ดึงดูดอย่างมากในยุคนั้น เนื่องจากเป็นช่วงที่ได้รับการอุดหนุนจากทางรัฐบาล และมีการชูจุดเด่นด้านแบตเตอรี่ที่มีความเหนือกว่าค่ายอื่นๆในช่วงเวลาเดียวกัน และนี่ก็นับเป็นเวลาเกือบจะ สาม ปีแล้วที่ทางค่ายได้เปิดตัวทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย และมีการขยายรุ่นทางเลือกอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดในฝั่งของประเทศจีนมีการเปิดตัว อี วี รุ่นใหม่ที่น่าสนใจอย่าง BYD Sealion ศูนย์ห้า อี วี หนึ่งในตระกูล Ocean Series ของ BYD และใช้แพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ Evo ความน่าสนใจก็คือตัวรถเป็นรถยนต์ เอส ยู วี อเนกประสงค์ที่มีขนาดใกล้เคียงกันกับ BYD Atto สาม โดยมีขนาดตัวถังยาว สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาว สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เมื่อเทียบกันแล้ว Sealion ศูนย์ห้า อี วี จะมีขนาดตัวถังที่ยาวกว่า BYD Atto สาม อยู่เล็กน้อย สำหรับ Sealion ศูนย์ห้า นั้นจะมาพร้อมกับฟีเจอร์การใช้งานสำหรับการเก็บของด้านหน้า หนึ่งร้อยสิบ ลิตร และเก็บของด้านท้ายได้ หกร้อย ลิตร แต่หากต้องการเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังเพิ่มเติม สามารถเพิ่มได้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ลิตร เมื่อพับเบาะแถวที่สองลง สำหรับการออกแบบโดยรวมของรถนั้นยังคงคอนเซปต์ Ocean Aesthetic ซึ่งเป็นแนวทางการออกแบบสำหรับ Ocean Series ของ BYD มีเส้นสายที่เรียบง่ายกว่า ด้านหน้ามีดีไซน์ที่สะอาดตา พร้อมกับแถบไฟ แอล อี ดี เชื่อมต่อระหว่างไฟหน้า มีการติดตั้งเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่เวอร์ชันล่าสุดอย่าง God Eye เพื่อรองรับฟังก์ชันช่วยเหลือต่างๆ เช่น เอ็น โอ เอ หรือ Navigate on Autopilot สามารถตรวจจับวัตถุได้ไกล สามร้อยห้าสิบ เมตร ห้องโดยสารมาพร้อมกับไฮไลท์ก็คือตู้เย็นขนาดเล็กที่สามารถแช่เย็นได้สูงสุดถึง ลบหก องศาเซลเซียส หรือว่าจะทำความร้อนก็ทำได้สูงสุดถึง ห้าสิบ องศา สามารถแช่เครื่องดื่มได้เหมาะสำหรับการเดินทางไกล มีหน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วสำหรับการสั่งงานตัวรถ และหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด แปดจุดแปด นิ้วสำหรับแสดงข้อมูลการขับขี่ ส่วนในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ ในฝั่งของประเทศจีนมี สอง ทางเลือกก็คือ ในรุ่นเริ่มต้นจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดหก วินาที ความเร็ว top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งในรุ่นเริ่มต้นนั้นจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ความจุ ห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี โดยมีการกินพลังงานอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ส่วนในรุ่นเพิ่มระยะทางนั้นจะได้เป็นมอเตอร์ขนาด สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรเท่ากัน อัตราเร่งดีขึ้นเล็กน้อยที่ เจ็ดจุดสอง วินาที สำหรับการเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดทำได้เท่ากันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ได้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี เพิ่มเป็น หกสิบจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐานการทดสอบ ซี แอล ที ซี ส่วนในเรื่องของการชาร์จไฟ ดี ซี ทั้งสองรุ่นแตกต่างกันเล็กน้อย โดยในรุ่นเริ่มต้นนั้นจะรองรับ ดี ซี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ ส่วนในรุ่นเพิ่มระยะทางนั้นจะรองรับที่ ดี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลวัตต์ แต่จะใช้เวลาชาร์จแบตเตอรี่จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเท่ากันที่ประมาณ สิบแปด นาที สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศจีนนั้นเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าแสนสามหมื่นสองพัน บาท สำหรับรุ่น สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร และรุ่นท็อปสุดจัดเต็มทุกออปชั่นจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ หกแสนสองหมื่นสามพัน บาท สำหรับรุ่นที่วิ่งได้ไกล ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร โดยทั้งสองรุ่นนั้นจะมีความแตกต่างกันในบางจุด เช่นตู้เย็นในรถจะมีให้เฉพาะในรุ่นท็อป หลังคากระจก Panoramic Glass Roof ระบบอุ่นเบาะคู่หน้า ประตูท้ายแบบไฟฟ้า ไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light กล้องมอนิเตอร์คนขับและระบบจดจำใบหน้า ช่องดักอากาศด้านหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัติ ที่วางแก้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนเป็นต้น ส่วนระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่นั้นทั้งสามรุ่นย่อยจะได้เหมือนกันทุกประการ ตัวรถนั้นได้รับการทดสอบการชนในรูปแบบต่างๆ เพื่อเก็บข้อมูลและแสดงให้เห็นว่ามีความปลอดภัยมากพอแม้อาจเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นได้ โดยรวมแล้วนี่เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ลงตัวทั้งงานออกแบบ ฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ รวมไปถึงระบบความปลอดภัยที่ครบครัน โดยตัวถังที่เป็น เอส ยู วี ขนาดพอเหมาะใกล้เคียงกับ BYD Atto สาม น่าจะเป็นหนึ่งในรถที่สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์สำหรับในยุคปัจจุบันที่นิยมใช้รถหนึ่งคันในทุกกิจกรรม ก็ต้องมาติดตามกันต่อครับว่า BYD Sealion ศูนย์ห้า อี วี คันนี้จะมีโอกาสนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยหรือไม่ เพื่อนๆล่ะครับ เห็นสเปคโดยรวมของรถคันนี้แล้ว อยากให้ อี วี คันนี้เข้ามาทำตลาดในไทยหรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ